แล้วหน้านี้นะครับ ระบบ absorption จะใช้ได้ คือมีข้อได้เปรียบ ก็ต่อเมื่อนะครับ มันจะมาใช้แล้วแบบดีกว่าระบบ vapor compression ก็ต่อเมื่อ หนึ่งคือ มี spare heat available ก็คือ มีความร้อนเหลือนะครับ มีความร้อนเหลือ เหลือก็เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ ข้อสองคือ มี waste heat ที่มีราคาต่ำนะเอามาใช้ได้นะครับ ก็คือถ้าไม่มีความร้อนเหลือ หรือว่าไม่มีความร้อนทิ้งราคาถูกมาใช้เนี่ยมันก็ไม่ work นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันข้อสามก็คือมีความร้อนจาก landfill gas หรือว่า geothermal นะครับ ซึ่งมันถูกกว่านะ landfill gas ก็คือเหมือนกับ เป็นบ่อขยะนะครับ ที่เขา เอาขยะไปถมถมเสร็จปุ๊บมันก็เกิดก๊าซใช่ไหมครับ ก็เอาก๊าซ ก็หลักๆก็มีเทนแหละ ก็เอาก๊าซนั้นไปเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนได้ geothermal ก็ความร้อนใต้พิภพนะครับ ความร้อนใต้ดิน ถ้ามีแหล่งความร้อนใต้ดินก็ ก็อาจจะคุ้มนะครับที่ใช้ absorption หรือข้อสี่ ถ้าเกิดมีข้อจำกัดเหมือนกับ โรงงานอาจจะบอกว่า เออห้ามใช้ไฟฟ้าเกินเท่านี้เท่านี้นะครับ พอใช้ไฟฟ้าเกินแล้วเนี่ย ถ้ามันจะใช้ไฟฟ้าเกินแล้วเนี่ยก็แปลว่า เลี่ยงไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องไปใช้ แหล่งพลังงานอื่น เช่นความร้อนมาทำความเย็นแทนอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้า site นั้นมีการจำกัดว่าห้ามใช้ ไฟฟ้าเกิน limit หนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้อง ขยับไปใช้ความร้อนในการทำความเย็นผ่าน absorption cycle ข้อข้อถัดไปข้อดีก็คือระบบ absorption เนี่ยมันเสียงมันเบานะครับ แล้วก็ vibration หรือ ความสั่นสะเทือนมันน้อยเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็น ข้อพิจารณาหลักเลย เพราะมันเงียบกว่าแล้วก็ไม่สั่นสั่นน้อยกว่า แล้วถ้าเป็น chiller มันก็ เสียงดังใช่ไหมเพราะมันต้องขับ ถ้าเป็น chiller ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องขับด้วยมอเตอร์ ขับคอมเพรสเซอร์ตัวขนาดใหญ่มหึมานะ มอเตอร์ตัวหลายสิบแรงม้าอะไรอย่างเงี้ย คอมเพรสเซอร์ก็จะเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ก็สั่นสะเทือนมาก แล้วก็แหล่งความร้อนนะก็สามารถเอามาจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ ย่อหน้าถัดไปนะครับ เนื่องจาก จำเป็นจะต้องมีกระบวนการเพิ่มเติมอ่ะเราเห็นว่าอุปกรณ์ในระบบของ absorption มันเยอะขึ้นมากใช่ไหม ระบบ absorption เนี่ย ก็จะเรียกว่าเหมือนราคามันแพงกว่าเดิมแบบมีนัยสำคัญเลยนะเพราะอุปกรณ์ในระบบมันมากขึ้นเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับระบบอัดไอนะครับ